ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้มาตามล่าปลาตองกายครับผม ปลาตองกายในหนองที่เคยมาเอานะครับ ปกติสิหื้อน้ำค้าง น้ำค้างนะครับ ปลาปลาเกษตรมันมีไทบ้านมาหื้อแล้วมันก็ลอยไปตรงกลางครับ บัดนี้มันมีพวกปลาตองกายไปบ่อนนำอุ้มปลาปลาเกษตรที่อยู่นำตรงกลางน้ำครับ เฮาสิเอาแบบ เอาดางอ้อมนำมันอุ้มปลาปลาเกษตรแล้วก็หาปลาตองกายครับผม ภารกิจล่าปลาตองกาย เฮามาลุ้นเบิ่งว่าสิหมานบ่มื้อนี้ เดี๋ยวก่อนลงเฮาเฮ็ดนำปูเนี่ยจักหน่อยครับผม เดี๋ยวขอเฮ็ดนำปูก่อน เด้อปู่เอ้ย ลูกหลานมาหาอยากหากินขอให้มันหมานเด้อ ได้ปลาไปอยากไปกิน ปกปักรักษา อย่าได้ตื่นได้ท่วง เอาขอให้มันหมานครับ <laughs> เดี๋ยวขอรับเศษปูเดียวจักหน่อยครับ เพื่อปู่เพิ่นให้หมานครับผม ไปครับผม ลุยกันครับ ได้ปลาส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ <laughs> บ่หมาน ได้แค่ปิ้งครับ มาเลยครับพี่น้องผม กินข้าวนำกัน ปิ้งปลา ได้ส่ำปิ้งครับมื้อนี้ บ่หมานเลย
ต้มพร้อม
แล้วก็ปลาตองกาย โอ้ ต้มปลาค่อใหญ่ตั้งแต่มื้อนั้นบ่นี่ อ่ะ มีต้มพร้อม เอ้ย ฮะ เฮ็ดนำปูเนี่ย จักหน่อย ปูได้กินแต่ปิ้งปลาแล้วมื้อนี้ โอ้ ปลาเริ่มมีไข่แล้วครับผม ได้กินปลาไข่ เด้อ ปูเอ้ย กินข้าวนำลูกนำหลานเอา กินแล้วก็ขอให้มันหมาน ช่วงบ่ายสิไปลุยต่อครับ มื้อนี้เฮาก็ได้ปลาตองกายตัวเดียว
ไม่กินได้บักม่วงไว้ทัน ให้มันป่งแล้วมันเกิดน้ำ
ภารกิจล่าปลาตองกายเฮาได้มาตัวหนึ่งแล้ว แต่ว่าหนาสิบ่ได้ตื่มแล้ว เมื่อยแล้วครับผม หนาสิไปหาเอาน้ำตื้นๆ หาพวกปลาขาวปลาหยังนะครับ เอา มาเด้อปูเอ้ย กินน้ำแล้วกินข้าว กินข้าวกินน้ำ
เอาผงชูรสมาอีกบะ
เอาให้ปูแล้วเดี๋ยวขอรับเศษปูเนี่ยจักหน่อยครับผม อ้าย จวดขนาดเลย
พ่อซ่อนมาดู
อ่ะ ตะกิด มาเด้อครับเด้อ กินข้าวนำกันเฮาบัดนี้ อ่ะ
เกเพิ่นไปหา
รับเศษปูน้ำเดียว เพื่อเพื่อนให้มัน
ไปแล้วมันมาแล้ว เขาได้ 200,000
เอาอ่ะ รับเศษปู เพื่อหมาน เพื่อช่วงบ่ายหมาน มาเด้อครับเด้อ นำกัน มื้อนี้บ่อยากหมานปานใดครับผม เดี๋ยวมาดูตัว เมื่อนี้ได้แค่กินเที่ยงนะครับ
นะครับ
ปลาน้อยปลาขาวอ่ะไม่แค่กินเที่ยงแล้วก็ปลาตะไก่ตัวเดียวนั่นแหละ
เลยล่ะ
คนเอิ้นบัว
ปลาบูครับ ปลาบูเฮ้าเนี่ยขาวๆ
กับกล้วยป่า
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ ดิ่งมากไหมยังห่อนเลย
งานไปสิขับให้เยอะ ไปใส่มือคือบ่มาน้ำมือ
ผมว่านแหลงไปคิดว่าน้ำตื้นๆครับผม ลงไปแล้วมิดหัว บ่เห็นมือเลยผมลงไปว่าหอดพื้นเลย เดี๋ยวเสียพี่แล้วลงเอาแหให้ครับ ไล่ละกัน ไล่ละกระดางกัดละกัน จอบว่านเห่าจ้ะ นี่นั่นเหรอพี่ เอาไปดิ
3 เมตร
เอาปะ
บ่ โอ้ยหมดเนี่ย ลำบากมันเหี้ย
วานลงน้องนี่บาทแรกบ่หมานครับผมคิดว่าน้ำตื้นๆที่ไหนได้ครับผมน้ำ3 เมตร <laughs> เดี๋ยวเขามีสายแล้วครับผมสายกระไดเข้าไปวานต่อครับ หว่านแห 3-4 บาทครับ บ่ได้ปลาโตเลย น้ำลึกแฮงครับผม แหเบาแล้วก็ลงบ่ทันปลา มื้อนี้บ่หมาน <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานปลากันครับ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม ภารกิจตามล่าปลาตองกาย <laughs> โอ้ย บ่หมานเลย เบิดมื้อครับผม เดี๋ยวเทเบิ่ง ใส่คำว่าอ้อย ไม่หมานเลย อันนี้ผลงานช่วงเช้าครับ ปู จนแมงวันมาตอมปลาตองกายได้แต่เช้าๆครับ จนซีดครับผม ตายแซ่นละ นี่ละ ได้ซ้ำนี่ละ หนาที่ประมาณโล โลนิดๆ <laughs> บ่เกินโล 5 ครับผม ปลาตองกายตัวนี้ นี่ละ ซ้ำนี่ละ ภารกิจล่าปลาตองกายเฮาได้ตัวหนึ่ง แล้วก็พวกนี้ก็เป็นปลาน้อยคลอเคเลครับ แล้วก็อันนี้บักหอย <laughs> นี่ครับผม ช่วงบ่ายได้ปลาดุกมาสองตัว แล้วปลาก้าปลาขาวนิดๆหน่อยๆครับผม นี่ละ แล้วก็มีหมากอีหอย หอยสลิ นี่แหละครับผม การหาอยู่หากินมันกะมีหมานแหน่ บ่หมานแหน่ ส่วนมื้อนี้บ่หมานกะ <laughs> ได้ส่ำนี้แหละ อาจจะแบ่งกันพอได้ป่นครับผม สี่คนแบ่งกันได้ป่นเอา มื้อนี้กะเมื่อยแล้วครับผม มักคลิปนี้จังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ